สวัสดีครับวันนี้มาดูพี่ๆเขาเอ่มทำกิจกรรมเกี่ยวกับจรวดขวดน้ำนะครับเป็นกิจกรรมสเต็มครับอันนี้นะครับมันจะมีที่สูบครับเครื่องสูบพอเรากดอันนี้นะครับจะมีตัวจรวดให้ประกอบครับแล้วมันก็จะพุ่งไปครับอันนี้มันจะเป็นเครื่องที่มันใส่เพื่อให้ให้มันขยับไป
ยังไงเอ่ย
แล้วคือ ส่วนประกอบนะครับก็จะมีเราจะทำจากขวดน้ำครับแล้วก็จะมีจุกที่เอาไว้ใส่ตรงนี้ครับแล้วก็จะมีดินน้ำมันเอาไว้ถ่วงครับแล้วก็จะออกแบบเองครับ แล้วถ้าใครไปไกลสุดก็จะชนะนะครับ
และการยิงต้องทำขั้นตอนอะไรบ้างครับถามครูประเสริฐก็ได้ครับ
การยิงต้องทำขั้นตอนยังไงบ้างครับ
อ่าแท่นยิงต้องเอาจรวดที่เรียบร้อยแล้วมาใส่แท่นยิง ครับล็อกเรียบร้อย อ่า แผนกเติมลมเติมลม เติมลมครับ กี่บาร์
หน่วยวัดความเป็นลมเป็นอะไรครับ
หมายวัดความเป็นลมจะเป็นบาร์ครับ
เป็นบาร์
อ่ะ
ต้องการกี่บาร์ครับ
ต้องการประมาณแปดสิบครับ
อ่าสิบบาร์
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้ประมาณยี่สิบกว่าครับ
ยี่สิบ
เราจะใช้เครื่องนี้เป็นการ
มุม
เพราะ
มุมกี่องศาครับ
เอิมเอาประมาณสี่สิบห้าครับ
อ่าวัดมุมให้ พอเดี๋ยววัดนี่เลยให้ให้ตั้งเลยให้
อันนี้จะเป็นเครื่องวัดมุมนะครับ
ได้ไหม
หกสิบ
อืม
ประมาณนี้ก็ได้
เอาละเดี๋ยวท่านครูปั๊มห้า
อ่าประมาณนี้อ่าได้
สี่องศานะดู
ได้ยัง
วิธีวัดมุมนะลูก
ห้าสิบองศาประมาณห้าสิบองศาเลย
ได้ยังได้ยัง
ได้เลยครับประมาณนี้ครับ
นะ
ประมาณสี่สิบกว่าองศาก็ได้
บ้าง
ตอนนี้ข้างในจะมี คือตอนนี้ข้างในจะมีลมนะครับถ้าเราสูบลมขึ้นไปจะให้มีแรงดันถ้าเราสูบเยอะเกินไปบางครั้งขวดมันก็จะแตกนะครับสูบน้อยขวดมันก็จะ ไปได้ไกล อันนี้ประมาณสี่สิบ บาร์ครับ ความแรงของบาร์นะครับมันจะเป็นแบบสมมติว่าถ้าเราเอา ความแรงนะครับมันจะอยู่ที่แบบถ้าเราเอาประมาณพอดีพอดีนะครับไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะคะมันจะทำได้ไกลครับ ประมาณสี่สิบกว่าบาร์ก็ได้ครับ
ตอนนี้หนูไม่ไหวใช่ไหมครับ
ไม่ไหวครับเดี๋ยวจะลองดูนะครับสาม สอง หนึ่ง ถ้าเราเอาบาร์ในการเคลื่อนที่น้อยมันก็จะไปได้ เออนิดเดียวนะครับ เพราะว่ามันจะแต่ถ้าเราเอาแบบมากเกินไปแบบหนึ่งร้อยมันอาจจะระเบิดนะครับเดี๋ยวผมจะดูพี่ๆเขาไปยิงสนามจริงนะคะไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ผมถึงสนามจริงแล้วนะครับพี่ๆเขาจะใส่น้ำขึ้นไปนะครับแต่ผมยังไม่ได้ครับ เพราะว่ามันอันตรายครับ เพราะแรงดันมันจะเยอะครับ ผมรู้สึกมี ความสุขมากเลยนะคะที่ได้มา งานเรื่องจรวดขวดน้ำนะครับผมได้รับความรู้อะไรมากมายนะคะครั้งหน้าเราจะได้ไปไหนนะครับและเราจะไปเที่ยวที่ไหนเราจะไปแนะนำที่ไหนรอติดตามมาชมได้เลยนะครับขอบคุณครับ